การสร้างตัวฐานฐานคอนะคะ อันที่หนึ่งเลยเราจะมา ตรวจมาวัดก่อนนะคะ อันนี้เราก็ต้องเอาตั้งแต่ริมสาบนะคะ นี่กลางตัวริมสาบ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไปทางปล่อย บวกค่ะ จากนั้นเราก็มาที่ ชิ้นหลังนะคะ เช่นเดียวกันซ้ายค้างไปทางปล่อยบวกบวก อันนี้เราได้มาละ ความยาวก็คือแปดเนาะ แล้วก็ความกว้างเราก็จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ คราวนี้หลักการของ Optitex ในการสร้างตรงนี้ก็คือว่า ก็คือว่าห้ามวาดนอกเส้น นอกเส้นของชิ้นงานนะคะ เราก็สร้างสี่เหลี่ยมหลอกเขาก่อน ตัวนี้เราเอาความยาวสิบ สูง เก้าก็ได้ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็วาดเส้น นะคะ กดดินสอขึ้นมา ก็ระยะทางตรงนี้ เอาแล้วแต่เรานะคะ เอาเท่าไหร่ก็ได้ กด เอฟ สอง ค่ะ ก็ให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้ นี้นะคะ จากนั้นเราก็สร้าง จุดจุดสร้างสเปคตรงนี้นะคะ คือ O นะคะ สร้างตรงนี้ เราก็บอกเขาว่าตรงนี้คอหลัง คอหลัง สามหนึ่งหก นะคะ สามจุดหนึ่งหก ตกลง เสร็จแล้วก็สร้างอีกจุดหนึ่งคือ ห้าจุดหกห้า ห้าจุดหกห้า นะคะ ตกลง ได้มาอย่างนี้ละ จากนั้นเราก็สร้างจุดตรงนี้ขึ้นมา เอากระดุมก็ได้ค่ะ นี่นะคะ คลิกที่จุด นี่นะคะ นี่นะ เจอแดงคลิก ก็เอาขึ้นมาเท่าไหร่ดีคะ ตาม ตามคอที่เราต้องการเหิน เหิน สามสี่ เอาเฉียงเข้าไปครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ นี้ เป็นแบบนี้ละนะคะ จากนั้น เราก็ทำการวาดดินสอมาค่ะ นะคะ เราก็วาด คลิกตรงสันนี้นะคะ เอ่อ เราต้องการสูงเท่าไหร่จากจุดวัดตรงนี้ขึ้นมา อันนิ้วหนึ่งแปด ตกลงนะคะ กดชิปค้าง เอ้า นิ้วหนึ่งแปดไม่ได้ไม่ได้ เราต้องนิดนึงเองก็คือ หนึ่งแปด หรือหนึ่งสี่ก็ได้ค่ะ สองห้า นี้นะคะ ตกลงชิปค้างค่ะ คลิกนะคะ แล้วเราก็คลิกอย่างนี้นะคะ เก็บคำสั่งเป็นอย่างนี้ละ เราก็ลบวงกลมนี้ทิ้งเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ แต่งเส้นให้เขาหน่อยนะคะ แต่งเส้นให้สวยๆ เป็นแบบนี้ละ พอแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอ่อ copy เส้นตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ กดตัว P ค่ะ คลิกเมาส์ซ้ายปล่อย นะคะ แล้วก็คลิกไปทาง เราก็ต้องการสูงเท่าไหร่ ตัวฐานสูง หนึ่งจุดหนึ่งสาม แล้วแต่เรานะคะ ตกลงเป็นแบบนี้ละ นะคะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สร้าง สร้างจุดเส้นขนานให้เขานะคะ แพทเทิร์น สร้างอย่างนี้ ชิป อ่านี่เกะกะไหมคะ เกะกะเราก็ปิดไปก่อน ชิปค้าง คลิกค่ะ แล้วก็เลื่อนมา เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดอีกอันหนึ่ง control คลิก เราก็ลบจุดหกสาม ก็คือเป็นตำแหน่งอะไรคะ อ่ะ ตรงนี้ control คลิก อ่ะ จุดหกสาม จุดหกสาม นี้นะคะ ตกลงเข้ามาละ ลักษณะนี้นะคะ อืม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ นี้ ดินสอ นะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เริ่มวาดค่ะ วาด ชิปค้างด้วยนะคะ คลิก อ่า จากนั้นเราก็ชิปคลิกไปค่ะ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ ลบเส้นทิ้ง เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูความสวยงาม ตกแต่งตามที่เราต้องคลิกจุดเดิมนะคะ คลิก คลิกจุดเดิม นี้เป็นอย่างนี้นะคะ หัวเรา หัวเต่าเป็นยังไง เอาขึ้นมาอีกไหม นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดเส้นให้เป็นตำแหน่ง ก็เรียกว่าอะไรดี ตำแหน่งของ อ๋อ อันนี้ก็ได้นะคะ วาดเส้นตำแหน่งนี้นะคะ จนถึงตำแหน่งนี้ จากนั้นเราก็ค่อยมากระดุมนะคะ เราก็บอกเขาว่าเอากึ่งกลาง ตัวนี้ก็ไม่มีกึ่งกลางให้ ตกลง รัศมีใหญ่ไป อ่ะ จุดหนึ่งสาม นี้นะคะ เราคลิกที่เส้น ลบทิ้ง เราได้ตำแหน่งตรงนี้ละ ลบทิ้ง นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้ฐานแล้วนะคะ ตัวนี้เกะกะ เราก็กด I เอามันออกไปนะคะ ก็จะได้ไม่ไม่เกะกะลูกตาเรา ต่อมานะคะ ดินสอค่ะ เราก็วาดเส้นนะคะ เราก็ระบุว่าเราต้องการให้ปกเนี่ย ปลายปกเนี่ยสูงเท่าไหร่ สามนิ้วครึ่งนะคะ องศาที่เราต้องการนะคะ ตกลงจะเป็นอย่างนี้ละ นี้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ จากนั้น นี่นะคะตรงนี้ก็ได้ อ่าได้หนึ่งเส้นละอ่ะสร้างต่อนะคะคลิก จุดตรงนี้เนี่ย ถ้ามันคลิกลงมามันมันมันเกินแน่นอนถูกไหมคะเห็นไหมคะมันเกินแน่นอนตรงนี้ นะคะเวลาเราคลิกก็คือเดี๋ยวก่อนที่เราคลิกนะคะเราก็ ทำอย่างนี้ ให้สร้างเส้นตัวกริดขึ้นมาก่อนนี่ให้เป็นโครงขนานอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ดินสอ คลิกแล้วเลื่อนมาตรงนี้นะคะ ต้องการฐานเขาเรียกว่าอะไรเดียตรงสันตรงกลางอะค่ะตรงกลางของปกเนี่ย เอาสูงเท่าไหร่ดีเอาสองนิ้วหนึ่งสี่นะหรือจะสองนิ้วครึ่งแล้วแต่เรานะคะจากนั้นชิปค้างคลิกแล้วก็คลิกไปถึงที่จุด ตัดเส้น นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ละลบเส้นทิ้ง จะเป็นอย่างนี้ นะคะตอนนี้พอเราได้เนี้ยสังเกตนะคะว่ามันออกมาจากตรงนี้เนี่ยค่ะมันจะมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าออกมาข้างนอกไม่ได้ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องออกมาข้างนอกก็ต้อง กดตัวไหนดีตัวนี้ นะคะคลิกปล่อย คลิกปล่อย ละอ่าเลื่อนมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เราอยากจะดูเมื่อเราได้แล้วนะคะตรงนี้เราก็จะเอาออกมาละอันนี้คือตำแหน่งที่จะเย็บด้วยกันนะคะก็กดตัว Ctrl B นะคะ คลิก ที่เส้นเห็นไหมคะ คลิก นี้แล้วก็คลิก หนึ่งออกมาละต่อมาก็ คลิกที่เส้น ตรงนี้ ค่ะแล้วก็คลิก ก็จะเป็นสองอันละ ตรงนี้นะคะ เราก็ เก็บไปก่อน เก็บไปทั้งหมดเลยก็คือ เอฟ เก้า ค่ะ เอาอันนี้ลงมา อันนี้เราเก็บเข้าไป delete เอาตัวนี้ลงมานะคะ นี่อันนี้เส้นเกินเราไม่ต้องการก็ลบทิ้งไป เป็นอย่างนี้นะคะชิ้นนี้เราต้องพลิกใช่ไหมคะเพราะว่า เป็นแบบนี้แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ จัดตรงนี้ให้ได้ฉากนะคะเราก็จะใช้ เครื่องหมายตัวเกณฑ์ผ้าตรงนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ตัวนี้สร้างเราคลิกนะคะคลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อยเป็นอย่างนี้แล้วนะคะยังไม่ต้องสนใจคลิกปล่อยไปก่อนอืมเสร็จแล้วเราก็ทำไมคะไปกดตัวสีเขียวนี้ นะคะ อีกอันนึงเก็บคำสั่งก่อนนะ แล้วก็คลิกไหมคะ พอได้อย่างนี้มาแล้วเราก็หยิบมันลงมาก่อน คือเรากำลังหลอกให้เขาได้ฉากตรงนี้ก่อนนะคะจากนั้น นะคะหลอกตรงนี้ให้เขาได้ฉากหรือเราไม่เอาเราก็ แต่อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดนะคะเราเราจะทำให้เขาเป็นฉากนี่เราต้องการให้เขาหมุนกลับมาเราก็ คลิกนี้นะคะ นี้ เสร็จแล้วเราก็คลิกคำสั่งตัวนี้ต่อ นะคะเขียวไหมคะคลิกที่ชิ้น แล้วก็สลับมาอ่าตรงนี้เป็นแบบนี้ อ่าตรงนี้เราต้องการให้พลิกเราก็คลิก มาละ นะคะ มา เราก็จะมาเช็ครายละเอียดกัน เช่น ตัวนี้มันจะต้องมีขีดเป็นของ อะไรคะของคอหลัง นี่เป็นของคอหลัง เราลองกด เอฟ แปด ดูนะคะ สามหนึ่งเจ็ด อันนี้สามหนึ่งหกโอเค สี่มันถึงมาถึงตรงนี้เลยก็โอเคเท่านี้นะคะอ่าเรา ตรงนี้เราเอาเอา grading ออก ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ตัวเล็กจริง เราก็ ลบข้อมูล นะคะคลิกเลื่อนลงมา บวก ห้าสองสี่นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ บวกเท่านี้นะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ลองมาเช็คกับตัวนี้ดูอ่ะ เอฟ แปด ออกนะคะ เอฟ แปด เราก็จะมาดูความยาวของตัวนี้กับตัวนี้ว่าเข้ากันได้ไหมแต่ตอนที่เราทำเนี่ยตัวบล็อกเนี่ย ตัวบล็อกนี้เราจะเห็นว่ามันเท่ากันเห็นปะคะ นี่จะเท่ากันอ่าเพราะฉะนั้นถึงจะออกมาเป็นตรงนี้ยังไงก็เท่ากัน นะคะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้ว อ่าเราก็ เช็คดูนะคะกดทับสร้างเส้นสันทบ H ฮ่องกง คลิก ค่ะคลิก อยากให้เขาโชว์ออกมาไหมอ่าอยากก็ตั้งค่า ตัวนี้ออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเราก็ดูว่าเราอยากจะปรับส่วนไหนบ้างกด M เราอยากจะ ยื่นตัวนี้ออกมาไหมอ่าแล้วแต่เรานะคะ เลื่อนลง เลื่อน นี้นะคะนี่ก็เป็นอย่างนี้ละก็อีกแบบหนึ่งจากนั้นเราก็ทำการ grading ใช่ไหมคะตาราง คลิกอันนี้ คลิกที่จุดตาราง grading อ่าอันนี้เราออกหนึ่งแปดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องออกเป็นอะไรคะครึ่งนิ้วแนว x อันนี้มันยังไม่มี เอฟ สี่ เราก็กด เอฟ สี่ ก่อน เอฟ สี่ นี่ เอฟ สี่ มาละ เราก็คลิกที่จุดนะคะเราก็ใส่ไปแนว x ไปทางนี้ก็คือจุดสองห้า enter อืม อืมถ้าเรา เราก็ไม่เป็นไรถ้าเขาตรงนี้ขึ้นมามันจะเตือนแล้วก็ออก ก็เอาออก คลิก grading ใหม่ ด้าน x ไปทางนี้ไปทางซ้ายมือนะคะ จุดสองห้า enter นะคะ copy แล้ว copy เลยค่ะคลิก แล้วเราก็วางค่า x มา copy วางค่า x มาทางนี้ละ เสร็จแล้ว อันนี้ใช่ไหมคะมันก็ต้องออกมาครึ่งหนึ่งของตัวนี้เราก็ เอ่อ มันหนึ่ง หนึ่งสี่ก็คือจุดสิบสามเป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็คลิกที่จุดแล้วก็ stack กันละค่ะ stack point นี่นะคะคลิก stack point ไปเลยค่ะคลิกแล้วก็ stack point ก็จะเป็นอย่างนี้ละเมื่อพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ทำไมคะสร้างเส้นสันทบ double click เราก็เปิดขึ้นมาเลยค่ะครึ่งชิ้น ครึ่งชิ้นนะคะประมาณนี้ละอ่า เอฟ สี่ ออกค่ะ เอฟ สี่ ออกนะเพื่ออะไรคะเราจะต้องสร้างอ่า double click ตรงนี้เราเขียนว่าปก ปกบนแล้วแต่เนาะใช้คู่แล้วก็ผ้าเป็นผ้าอะไรผ้า A อันนึงก่อน อันนี้ก็ฐาน ฐานปก นะ คู่ ผ้าเป็นผ้าของ A จากนั้นเรา copy Ctrl C V Ctrl C V จริงๆอยากให้ grading ก่อนเอา grading เสร็จแล้วนี่เนาะเราก็มาตรงนี้ฐานปกตรงนี้เราเอาออกเป็นอะไรเคมี เคมีเราก็ใส่ไปเลยเคมี นี้ นี้เราก็เลือกวัตถุดิบเป็นเคมี นะคะ นี้ก็เคมีก็จะต้องมีแค่ชิ้นเดียว นี่เคมีชิ้นเดียวก็เป็นอย่างนี้ save พอหลังจากที่เรา save Escape save ก่อนนะคะ save จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา Ctrl K ค่ะเราก็จะมาทำการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ สร้างตะเข็บให้กับตัว ปกนะคะโอเคค่ะ